สรุปสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเทศไทยรายงานพบผู้ป่วยติดเชื้อใหม่ หนึ่ง ราย ส่งผลให้ยอดติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็น สามพันสองร้อยห้าสิบ ราย ขณะที่รักษาหายเพิ่มขึ้นเป็น สามพันเก้าสิบหก ราย เหลือผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ เก้าสิบหก ราย และยอดเสียชีวิตคงเดิมที่ ห้าสิบแปด รายศบคชุดเล็กถกมาตรการผ่อนปรนระยะที่ หก พิจารณาต่อพรกฉุกเฉิน ถือความปลอดภัยของประชาชนเป็นสำคัญ ผู้จัดการทั่วไปโรงแรมพุทธรักษาหัวหิน เผยว่าหากมีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดระลอกสอง จะส่งผลให้ความเชื่อมั่นในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวหายไป และโรงแรมกว่าครึ่งจะต้องยุติการให้บริการ ประธานาธิบดีรูฮัสซันรูฮานีของอิหร่านคาดการณ์ว่าน่าจะมีผู้ติดเชื้อในประเทศอย่างน้อยสูงถึง ยี่สิบห้า ล้านราย คิดเป็นสัดส่วนกว่า หนึ่งในสี่ ของประชากรทั้งประเทศ สาธารณสุขของอินเดียรายงานว่าในรอบวันที่ผ่านมาอินเดียทำนิวไฮโดยมีผู้ติดเชื้อกว่า สี่หมื่นสี่ร้อยยี่สิบห้า ราย ดันยอดติดเชื้อสะสมไปอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสอง ราย ยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมด สิบสี่ล้านหกแสนหกหมื่นสี่พันห้าสิบเก้า ราย เสียชีวิต หกแสนเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย หรือประมาณ สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ รักษาหาย แปดล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าสิบสี่ ราย หรือประมาณ ห้าสิบเก้าจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ติดเชื้อทั้งหมด สองร้อยสิบห้า ประเทศและเขตปกครองพิเศษ สิบ ประเทศที่มียอดผู้ติดเชื้อสูงสุดได้แก่ สหรัฐอเมริกา บราซิล อินเดีย รัสเซีย แอฟริกาใต้ เปรู เม็กซิโก ชิลี สเปน สหราชอาณาจักร ประเทศไทยอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ติดเชื้อ สามพันสองร้อยห้าสิบ ราย เสียชีวิต ห้าสิบแปด ราย รักษาหาย สามพันเก้าสิบหก ราย